เอ้า ระวังเด้อบัดนี้
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทาง YouTube และผู้ติดตามทุกท่านนะคะ เรามาร่วมยินดีกับผู้มาเยี่ยมชมทุ่งนะคะ เราคิดชั่วโมงละ 100 บาทนะคะ แล้วแต่คุณจะตกได้นะคะ ปลาดุกนะคะ บ่อนี้จะเป็นบ่อปลาดุก เยอะมากค่ะ ลูกค้าประทับใจ แต่ว่าอาจจะร้อนนิดนึงนะคะ ค่าบริการชั่วโมงละ 100 บาทเท่านั้น คุณจะได้กี่ตัว จะได้กี่กิโล ก็เอากลับบ้านไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นะคะ
บ่มีเมียนี่เลยค่ะ
<laughs> น้องออยได้กี่ตัวแล้วคะ ยังไม่ได้ ขอโชว์หน่อยค่ะ เอ๊ ได้อีกแล้วค่ะ <laughs> จับได้ง่ายๆ เลยค่ะ
ไปเบิ่งทางนี้
สามารถมาเยี่ยมชมได้นะคะ เราเปิดบริการแล้วชั่วโมงละ 100 บาทนะคะ